สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ประกาศตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี วิสัยทัศน์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี เป็นองค์กรที่เป็นเลิศทางการศึกษา มุ่งพัฒนานวัตกรรมการศึกษา สู่คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับโครงสร้างการบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์การแบ่งส่วนราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาไว้ดังนี้ ประกอบไปด้วยกลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร กลุ่มการบริหารการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มกฎหมายและคดี กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และหน่วยตรวจสอบภายใน การบริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี บริหารโดยนายอนันต์ศักดิ์ภูพลพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ประกอบด้วยนางสาวสุนันทาเผาตะคุ และว่าที่ร้อยตรีภัควัฒน์อยู่พร้อม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ส่วนรายงานผลการตรวจราชการและการติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นโยบายที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาครูและการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนทุกระดับมีส่วนร่วมสร้างสรรค์การเรียนรู้ เพื่อให้เกิดสมรรถนะหลักและการพัฒนาตนเองตามความถนัดและความสนใจด้วยกระบวนการ Active Learning โรงเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการเรียนรู้เชิงรุก มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ มีการประกวดคัดเลือกการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การคัดเลือกสื่อนวัตกรรม วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ รายงานการวิจัยในชั้นเรียน ปัญหาและอุปสรรค ครูบางส่วนยังจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบเดิมๆ ครูมีภาระงานมาก ขาดงบประมาณในการดำเนินโครงการ การแก้ไขปัญหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้นโยบายพร้อมทั้งนิเทศติดตาม ผู้บริหารและฝ่ายวิชาการเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในการพัฒนาในการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการ Active Learning นวัตกรรมรูปแบบแนวทางการดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของสถานศึกษาในสังกัด สถานศึกษาในสังกัดสามารถสร้างนวัตกรรม ผู้บริหารมีนวัตกรรม คุณครูมีนวัตกรรม นักเรียนสามารถสร้างนวัตกรเกิดขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมืองให้มีความทันสมัยสอดรับกับวิถีใหม่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียนควบคู่ไปกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นและการเสริมสร้างวิถีชีวิตของความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งโรงเรียนในสังกัดทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งได้รับการอบรมการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นรูปแบบบูรณาการการใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการมีการจัดประกวดคัดเลือกการออกแบบการจัดการเรียนรู้คัดเลือกนวัตกรรมรายงานการวิจัยในชั้นเรียนสภาพปัญหาและอุปสรรคครูบางส่วนยังจัดการเรียนการสอนแบบเดิมๆครูมีจำนวนภาระงานมากขาดงบประมาณในการดำเนินโครงการการแก้ไขปัญหาสำนักงานเขตพื้นที่ให้นโยบายพร้อมทั้งนิเทศติดตามการบริหารจัดการการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ของครูและบุคลากรทางการศึกษากลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สามารถสร้างนวัตกรรมและรูปแบบการเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติได้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนอย่างมีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสาม การพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภทให้มีสมรรถนะด้านภาษาและดิจิทัลรวมทั้งการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนจำนวน ยี่สิบเก้า แห่งในสังกัดคุณครูมีการพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์พัฒนาคุณภาพการศึกษาการเรียนรู้ให้กับบุคลากรเจ้าหน้าที่ในสำนักงานและครูในสังกัดครูได้รับการพัฒนาด้านภาษาด้านดิจิทัลโดยสพฐและสพมกาญจนบุรีหน่วยงานภายนอกเช่นมหาวิทยาลัยเป็นหน่วยงานจัดอบรมครูได้รับการพัฒนาด้านสมรรถนะด้านภาษาด้านดิจิทัลครูได้นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาและอุปสรรคครูขาดการพัฒนาสมรรถนะด้านภาษาดิจิทัลครูขาดขวัญและกำลังใจและแรงกระตุ้นครูมีภาระงานมากด้านการบริหารจัดการนโยบายขาดความต่อเนื่องด้านแก้ไขปัญหาควรพัฒนาครูด้านสมรรถนะด้านภาษาและด้านดิจิทัลนโยบายควรมีความต่อเนื่องนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ หนึ่งจุดสี่ หลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนในสังกัดทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งได้รับการอบรมและพัฒนา วิทยาฐานะ ว พี เอ ทุกโรงเรียนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามโครงการต่างๆดังนี้ โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะ โครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และโครงการเสริมสร้างพัฒนาครูความก้าวหน้าของบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีเป็นต้น หนึ่งจุดหก ความปลอดภัยของผู้เรียนโดยการสร้างสถานศึกษาปลอดภัยบริหารจัดการเชิงบูรณาการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า มีการจัดตั้งความปลอดภัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีตามแนวทางการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย โรงเรียนในสังกัดทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งมีการจัดตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยประจำโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีและโรงเรียนในสังกัดทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งสร้างหน่วยงานในระบบ เอ็ม โอ อี ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ปัญหาและอุปสรรคด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนยังขาดความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอนด้วยระบบความปลอดภัย การแก้ปัญหาให้ความรู้เรื่องการใช้เทคโนโลยีสำหรับระบบมาตรฐานความปลอดภัย เอ็ม โอ อี ประเด็นการบริหารจัดการเชิงบูรณาการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการบริหารจัดการเชิงบูรณาการในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ด้วยนวัตกรรม สาม ที สาม คิว โควิดการโมเดล ประกอบไปด้วยนโยบายของจุดเน้นกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นของสพท จุดเน้นของสพท ในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยขบวนการ พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนไปด้วยทีมนำ ทีมทำ และก็ทีมตาม เพื่อให้เกิดคุณภาพการศึกษาด้วย สาม คิว คิว ที่หนึ่ง ก็คือเขตคุณภาพ โรงเรียนคุณภาพ เครือข่ายคุณภาพ ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมการจัดการศึกษาพร้อมทั้งมีแผนเผชิญเหตุ ของโควิดการ เป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีแผนเผชิญเหตุด้วยการขับเคลื่อนตามนโยบายของสพท.ลงสู่สถานศึกษา ปัญหาและอุปสรรคในการตรวจ เอ ที เค สำหรับผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยง บางโรงเรียนยังไม่ได้รับความสะดวกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนไม่มีงบประมาณเพียงพอในการจัดซื้อชุดตรวจ การแก้ปัญหาเมื่อมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อให้มีการกักตัวและคัดกรองกลุ่มเสี่ยง นโยบายที่สอง ด้านการสร้างโอกาสความเสมอภาพและความเท่าเทียมกับสังคม การค้นหาเด็กวัยเรียนหลุดจากระบบการศึกษาติดตามให้ความช่วยเหลือเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีได้ดำเนินการค้นหาเด็กวัยเรียนที่หลุดออกจากนอกระบบการศึกษาติดตามช่วยเหลือเข้าสู่ระบบการศึกษาจำนวน หกสิบเก้า คนดังนี้ สามารถติดตามให้ความช่วยเหลือเข้าสู่ระบบการศึกษากรณีที่อยู่ในการศึกษาภาคบังคับได้ ยี่สิบแปด คน และสำหรับเด็กที่อายุเกิน สิบห้า ปีติดตามได้ สามสิบเจ็ด คน การสร้างโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับเด็กพิการ ผู้ด้อยโอกาส ผู้เรียนมีความต้องการจำเป็นพิการทั้งในและนอกระบบการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง ยี่สิบเก้า แห่งได้สร้างโอกาสและเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับเด็กพิการ ผู้ด้อยโอกาสผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยมีนักเรียนพิการเรียนรวมในสถานศึกษาจำนวน สี่สิบสอง คน นโยบายที่ สาม ด้านความร่วมมือ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย โดยการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาทักษะ การเรียนรู้ทักษะใหม่ ในด้านหลักสูตร ได้มีการจัดหลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน บูรณาการกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ อาชีพ วัฒนธรรมท้องถิ่น มีการอนุมัติการใช้หลักสูตรตามขั้นตอน ด้านขบวนการพัฒนา มีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร พร้อมทั้งนิเทศติดตามวัดและประเมินผลในการใช้หลักสูตร สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี จัดการเรียนรู้สหวิชาชีพ สร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อการพัฒนาทักษะอาชีพ โดยการเพิ่มพูนทักษะ พัฒนาทักษะการเรียนรู้ทักษะใหม่จำนวน สาม แห่ง ได้แก่โรงเรียนประชามงคล โรงเรียนทองผาภูมิวิทยา และโรงเรียนศรีสวัสดิ์พิทยาคม ปัญหาและอุปสรรค ขาดครูผู้สอนที่หลากหลาย ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้หรือทักษะที่โรงเรียนจัดสอนตามความต้องการของนักเรียน การแก้ไขปัญหา ศึกษานิเทศติดตามให้คำแนะนำ ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ตามมาตรฐานและสภาพความเป็นจริง บันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัย นโยบายด้านที่สี่ ด้านการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา การนำนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการศึกษาทุกระดับการศึกษาที่เน้นการมีส่วนร่วม การส่งเสริมการฝึกทักษะดิจิทัลในชีวิตประจำวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้ง ยี่สิบเก้า แห่ง ได้เน้นให้สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ได้ปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การสร้างคลิปวิดีโอผ่านแอปพลิเคชัน การจัดอบรมให้ความรู้ครูผู้สอนในการสร้างสื่อนวัตกรรม ปัญหาและอุปสรรค ครูผู้สอนต้องจัดหาอุปกรณ์เทคโนโลยีการสร้างสื่อนวัตกรรม ทำให้ครูผู้สอนมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม และไม่สามารถดำเนินการได้ การแก้ไขปัญหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ให้นโยบายเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนตามสถานการณ์ในรูปแบบต่างๆ โดยใช้ความยืดหยุ่นและสถานศึกษาจัดสื่อสนับสนุนครูผู้สอนตามความเหมาะสม การติดตามความก้าวหน้าเพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพในประเด็นเร่งด่วนตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สิบสอง นโยบายการจัดการศึกษา เจ็ด วาระเร่งด่วน โครงการพาน้องกลับมาเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรีร่วมกับสถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการติดตามนักเรียนตกหล่นกลับมาเรียนในจำนวน หกสิบห้า คนจากนักเรียนทั้งหมดที่ตกหล่นไป หกสิบเก้า คน โครงการโรงเรียนคุณภาพและการสร้างเครือข่ายทรัพยากรร่วมกัน โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เป็นโรงเรียนนำร่อง โรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาจังหวัดกาญจนบุรี มุ่งเน้น หนึ่ง คนต่อหนึ่งอาชีพ หนึ่งดนตรี หนึ่งกีฬา เป้าหมาย เพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและลดความเหลื่อมล้ำ สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ประสานความร่วมมือกับชุมชน วัดและหน่วยงานอื่นๆ สี่ ส่งเสริมความสามารถในการเป็นนวัตกรให้กับนักเรียน พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานสู่ชุมชน ห้า เพิ่มความปลอดภัยในโรงเรียนให้กับนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนหนองขาวโกวิทพิทยาคม เป็นโรงเรียนคุณภาพมัธยมศึกษาที่มีโรงเรียนเครือข่ายจำนวน สิบสอง โรงที่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรี โดยโครงการจัดกิจกรรมที่ดำเนินการประสบความสำเร็จ ประกอบไปด้วยการจัดการเรียนการสอนเพื่อการมีงานทำ ความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เทคนิคการสร้างรายได้และการขายสินค้าออนไลน์ การทำของที่ระลึกจากผ้าขาวม้าร้อยสี ปรับปรุงกล้องวงจรปิดในโรงเรียน ซ่อมบำรุงระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ปรับปรุงห้องถ่ายทอดสดเพื่อการเรียนออนไลน์ ปรับปรุงจุดคัดกรองในโรงเรียน ปัญหาและอุปสรรค งบประมาณไม่เพียงพอในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แนวทางแก้ไขปัญหาประสานความร่วมมือเครือข่ายจากหน่วยงานทางการศึกษาอบจ.พร้อมทั้งสโมสรกีฬาฟุตบอลที่เป็นชั้นนำของประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี เป็นต้นแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขับเคลื่อนไปพร้อมกับแผนเผชิญเหตุโควิด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาญจนบุรี ขอจบรายงานผลการตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า